สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมงาน เกษตรแฟร์นะครับ คุณผู้ชมครับซึ่ง เป็นงานเกษตรแฟร์ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตั้ง งานเกษตรแฟร์นะครับเขา จัดอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษนะครับ ซึ่งภายในงานนะครับก็จะมี แน่นอนละครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทุเรียนนะครับขึ้นชื่อ เพราะฉะนั้นนะครับนี่ทุเรียนเยอะเลยนะครับ มีทุกอย่างนะครับ คุณผู้ชมโอ้โห ดูครับคุณผู้ชมดูเอานะครับ งานเกษตรแฟร์ศรีสะเกษนะครับ มีทุกอย่างเลย ผลไม้หลักๆนี่มีทุกอย่างเลยนะครับ คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะ มังคุดมะพร้าวเนี่ยครับ ฝั่งทางด้านนี้ นี่เป็นงานเกษตรแฟร์ศรีสะเกษนะครับ นี่ต้นอินทผลัมนะครับ อินทผลัมนะครับ อินทผลัมก็มีนะครับ งานเกษตรแฟร์ศรีสะเกษครับ จัดแสดงอยู่ที่ วิทยาลัยเทควิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีศรีสะเกษนะครับ ซึ่งจะจัดอยู่ที่นี่แหละครับ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมถึง ห้า กันยายนนะครับ คุณผู้ชมครับ งานเกษตรแฟร์ครับ คุณผู้ชมดูครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ งานเกษตรแฟร์ศรีสะเกษนะครับ สองฝากฝากฝั่งเนี่ยมี การจำหน่ายพันไม้ทุกชนิดเลยนะครับ พันไม้ดอกไม้ประดับพัน ไม้ผลไม้ที่บริกินได้นะครับขออภัย นี่ครับนี่ส้มโอครับ เยอะมากๆครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ งานเกษตรแฟร์ศรีสะเกษครับ ฝั่งนี้นี่เป็น ไม้ประดับนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ น่าสนใจมากๆครับ ดูครับ โดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยเยอะมากๆครับคุณผู้ชมครับ ต้นทุเรียนต้นใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ที่นี่คืองานเกษตรแฟร์ศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ งานเกษตรแฟร์ปีนี้นะครับ จัดอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี ศรีสะเกษนะครับ ทางออกไปสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับ คุณผู้ชมครับ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดว่างนะครับ ก็มาชมกันได้นะครับ ที่งานเกษตรแฟร์นะครับ ซึ่งเขาจัดจากวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมถึง ห้า กันยายนนะครับ คุณผู้ชม นี่ครับ สุดยอดมากๆครับ มาเลยครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ